สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทย กับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็มีเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งนะ แม่งเมา เมายาบ้านะเมาแล้วก็ไปกระทืบคุณยาย นะคุณยายก็อายุแปดสิบหกปีนะ ไอ้หลานคนนี้ก็อายุสามสิบห้าปี มันขโมยเงินยาย มัน งัด เอาของไปขาย ไปซื้อยา และล่าสุดก็ถีบเข้าเบ้าตาคุณยาย เพราะไม่มีเงิน คุณยายก็พยายามขอความช่วยเหลือ ไอ้หลานคนนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก นะ ปรากฏว่าเหตุเกิดที่นครนายกครับ แล้วยังไงอะ เรื่องก็มาถึงหู ของคุณปุ๋มปนัดดา คุณปุ๋มปนัดดาก็ไป ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ไปเจอตัวไอ้หลานคนเนี้ย แล้วก็ไปช่วยคุณยาย ก็เรียบร้อยละเพราะกันไอ้หลานกับยายนี่ออกมา ใช่ป่ะแล้วก็ระหว่างที่คุยคือไอ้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 เฮียเนี่ยมันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันพูดจาแบบแม่งเมาอ่ะ มันเมามันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ก็เลยคุยกันเล่นๆสนุกสนุกไงว่าเอาเอาตังค์ไหม เจ้าหน้าที่บอกคุณปุ๋มมีเงินนะ ไอ้นี่ก็บอกเออมีเงินเหรอ เออเดี๋ยวจะให้เงินไปซื้อเอาไปซื้อยา อ่ามันก็มีตังค์อ่ะไปมันก็จะเดินไปซื้อยา ใช่ไหมคือจริงๆแล้วคุณปุ๋มมนัดดาเขาจะไป เกี่ยวกับไปช่วยยายเท่านั้นเองแล้วพอดีมันแบบว่ามันเหตุการณ์มันพาไปไง ใช่ป่ะพอบอกมันจะไปซื้อยาปุ๊บอ้าว ทั้งคุณปุ๋มทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมันก็โอเคเดี๋ยววะ ก็ดีวะเดี๋ยวมันไปเดิน ไปซื้อยาใช่ไหมมันก็จะไปไปจับคนขายยาไงมันก็ดีหรือเปล่าวะ ก็น่าจะดีนะไม่ได้ครับ ไปรู้ถึงหูฝ่ายปกครองครับ ฝ่ายปกครองนี่ไม่รู้ใครนะฝ่ายปกครองแต่มันเป็นคนที่อยู่ กระทรวงมหาดไทยอ่ะมันเป็นลูกน้องผู้ว่า ก็ไม่รู้มันเป็นปลัดหรือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองเนี่ย มันก็มามาในที่เกิดเหตุ แล้วมันก็มาต่อว่าต่อขานคุณปุ๋มปนัดดามีการเถียงกัน มันบอกว่าไปทำอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้นี่มันเป็นผู้ป่วย เพราะมันไม่มียาบ้าด้วย ไม่เป็นผู้ป่วยเออ แล้วก็จะไปบังคับขู่เข็น ให้มันไปขยายผลไม่ได้มันบอกอย่างนี้เว้ยไอ้ฝ่ายปกครองเนี่ย ก็เถียงกันไป นะ ไอ้ปุ่มก็บอกว่า ต้องจับไอ้นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับยาบ้าอย่างเดียว มันทำร้ายร่างกายยาย เข้าใจป่ะ คือคดีนี้ไม่ได้คดียาบ้านะคดีทำร้ายร่างกายหรอเว้ย คดีทำร้ายร่างกายเว้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับยาบ้านะเว้ย แล้วก็รู้สึกว่าคนในตัวก็ไม่มียาบ้าด้วยนะเว้ย ก็เป็นการโต้คารมกันไปโต้คารมกันมา ผมอยากจะบอกว่าคุณปุ๋มปนัดดานะ หรือใครก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นคุณกันจอมพลังคุณเอกสายไหมต้องรอดคุณอ้อเป็นหนึ่งหมอปลา หรือใครก็ตาม คุณปวีนาอะไรทำนองนี้ ข้าราชการประจำนะเขาไม่ชอบไม่ชอบพวกคุณ ใจใจลึกๆเขาเกลียดพวกคุณ เขาด่าพ่อล่อแม่พวกคุณอยู่ในใจ เพราะพวกคุณน่ะมาทำให้เขามีปัญหา มาแย่งผลงานพวกเขาไป เข้าใจป่ะเขาไม่ชอบหรอก เอาจริงๆ กรณีนี้ก็เหมือนกัน เขาไม่ชอบคุณปุ๋มมนัดดาหรอกคุณจะมาทำดีขนาดไหน คุณจะมาช่วยคุณยายไอ้นั่นเสือกเมาแม่งมีปืนมีมีดฟันกระบาลคุณปุ๋มปนัดดา เขาไม่ได้มาเห็นใจอะไรคุณหรอก จะบอกให้ แล้วก็ไอ้ยาบ้าห้าเม็ดห้าเม็ดห้าเม็ดเนี่ยมึงรู้กฎหมายกันหรือเปล่า ยิ่งมึงเป็นข้าราชการฝ่ายปกครองอะมึงรู้กฎหมายหรือเปล่า มึงก็เหมือนไอ้คนไม่รู้กฎหมายที่ออกมาโวยวายห้าเม็ดห้าเม็ดแม่งเป็นคนป่วยคนป่วยไม่ใช่คนป่วย เม็ดหนึ่ง ก็ ถ้าสืบได้ว่าค้าก็ค้า จะเป็นคนป่วยต่อเมื่อไอ้คนที่โดนจับและมียาไม่เกินห้าเม็ด ยินดีสมัครใจจะเข้ารับการรักษา ถ้าเกิดมันไม่สมัครใจบอกกูไม่รักษานั่นแหละ ก็มีความผิดตามกฎหมาย คือแม่งอ่านกฎหมายแม่งไม่แตกฉานฝากผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งประเทศด้วยอบรมให้เจ้าหน้าที่พวกนี้หน่อย ฝากผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติด้วยอบรมเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย บางทีไปฟังในใน YouTube เนี่ย ไอ้พวกแม่งเก่งๆอ่ะมันก็จะพูดนู่นพูดนี่พูดนี่แล้วก็ไม่เชื่อ แม่งก็พูดมั่วกันไป เอาจริง อย่างผมเนี่ยแม่งโคตรมั่วเลย เข้าใจป่ะมันต้องฟังหูไว้หู นี่แหละครับ คนเราถึงไม่ค่อยอยากที่จะ เป็นคนดีไง ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเขาถึง เอาหูเอาหนาเอาตาไปไล่ เขาไม่มาช่วยหรอก ผมเคย ผมขับรถกระบะอยู่ที่กรุงเทพ ตอนประมาณตีสองไปแดกเหล้ามา ขับรถมีรถชนกัน นะ แล้วผมก็จอด แล้วผมก็ให้เขาอุ้ม คนที่บาดเจ็บขึ้นรถ แล้วมันก็จะแยกย้ายไปผมไม่ยอม ผมบอกต้องขึ้นรถมาด้วยเพื่อนมันต้องขึ้นรถมาด้วย แล้วผมก็ไปส่งโรงพยาบาล ส่งโรงพยาบาลเสร็จ ตำรวจก็มา ตำรวจก็เชิญผมไปสอบสวน ตั้งแต่ตีสองกว่าจะสอบสวนเสร็จ ตีสามครึ่ง สอบสวนเหมือนกับผมเป็นคนชนนะครับ เสียเวลาชั่วโมงครึ่ง แต่ไอคนนั้นมันตายบนรถผม รถผมเลยสบายเลย จอดไปไหนก็ไม่ต้อง ล็อกกุญแจเพราะให้ไอ้นี่มันเฝ้าให้ บอกให้เฝ้ารถกูด้วยนะ เพราะมันตายในรถไง นั่นแหละครับคนเลยไม่อยากเป็นพลเมืองดีไง ตำรวจแม่งพยายามสอบเค้น ประหนึ่งว่าผมอะแม่งเป็นคนชนน่ะ เข้าใจป่ะ แล้วตอนนั้นมันมานานแล้วไม่ใช่เหมือนตอนนี้ ตอนนั้นแม่งผมหน้าตา แม่งก็เหมือนไอ้พวกขี้ยาตัวผอม อะไรป่ะแล้วแม่งตัวดำๆอ่ะ นั่นแหละครับ เออแล้วมันไม่มีวงจรปิดไม่มีอะไรด้วยเราแม่งก็จะซวยไปด้วยไปมาแม่งเป็นคนขับรถชนคนตายก็ชิบหายไปด้วย นี่แหละตายยังไงก็ตามก็ อย่าไปท้อใจครับ ต้องเข้ามาช่วยเอาจริงๆนะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันไอ้ฝ่ายปกครองนั้นมือคือใครท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกช่วยออกมาชี้แจงหน่อยกรณีเนี่ยเราว่าฝ่ายปกครองที่ปะทะคารมกับ คุณปุ๋มปนัดดาเนี่ย มันเป็นใคร นะ แล้วก็มีคลิปออกมามีรูปหน้าหน้าตาออกมา ก็แทนที่จะได้คนที่ ขายยาไอเด็กเลวนี่ ก็ไม่ได้เลย มันมีรับลวงพรางอะไรหรือเปล่า ไอคนที่ขายยามันเป็นญาติฝ่ายปกครองหรือเปล่าคนมันเลยคิดไปเรื่อยเปื่อยไง มันก็คิดไปนู่นนี่ไง จะไปปกป้องทำไมวะไอเนี่ยฮะมันจะมาฟ้องร้องมันจะมาอะไรแล้วก็ให้แม่งฟ้องร้องไปสิวะ มาฟ้องร้องว่าคุณปุ๋มขู่บังคับก็ให้แม่งฟ้องมาเลยวะ ศาลก็คง มีวิจารณญาณตัดสินหรอกจะบอกให้นะ อ่ะ โอเค นั่นแหละครับเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้ครับผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้คุณปุ๋มปนัดดานะ ทำความดีต่อไป เพราะคนอย่างคุณปุ๋มนี่ ก็น่าจะทำความดีโดยไม่ได้หวัง เงินทองลาภยศสรรเสริญหรอก พอดูแล้ว เขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วเขาก็เป็นคนที่มีฐานะดีอยู่แล้ว โอเค มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทนะ แล้วก็ รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมพิธีการต่างๆไว้ เงินก็เข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง เฟซบุ๊ก ดรกิจพลเดชวิสัยภาษาไทยครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์ศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผมแล้วก็พระนางพญาสยามก็ สองร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวจะปลุกเสกวาระที่สี่ วันที่สามสิบมีนาคมนี้ สั่ง บูชาได้เลยเดี๋ยวจะส่ง ส่งพระไปหลังวันที่สามสิบ แล้วก็ ตอนนี้ก็มี ท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยมากองค์เล็กสวยจริงๆก็จะปลุกเสกวันที่สามสิบมีนานี้เช่นกันราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันครับติดต่อมาได้เลย นะครับผม ถ้าดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย แป๊บเดียวครับไม่ถึงนาทีแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วย ผมจะรวบรวมเงิน เป็นค่ารถค่าเดินทางไปขึ้นศาลวันที่ยี่สิบมีนาคม ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการคดีของคุณอัจฉริยะ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้